อ่าขนม ลาดเถียว อ่า มีน้ำตาลเท่าไหร่คะ ค่ะศูนย์มีไขมันเท่าไหร่คะ
สี่
สี่มีโซเดียมเท่าไหร่คะ อ๋อรวมกันเป็นเท่าไหร่คะ
เจ็ดร้อยสี่
โอ้โหอยู่ในระดับสีอะไรคะสีแดง อ่ามี น้ำตาลเท่าไหร่คะ อ่าไขมันเท่าไหร่คะ
แปด
อืมแล้ว
โซเดียมแปดสิบห้า
แปดสิบห้ากรัมรวมเป็นเท่าไหร่คะ
เก้าสิบเก้า
อยู่ในระดับสีอะไรคะ
สีสีเขียว
ชี้หน่อยสิคะสีเขียวอยู่ไหนคะโอเค
น้ำตาลสองกรัม ไขมันยี่สิบกรัม โซเดียมสามร้อยกรัม
สีอะไรคะ อยู่ในระดับสีอะไรคะ สีแดงควรทานไหมคะ อ่าไม่ควรทาน